สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัว SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ กับ Honda CRV คันนี้ปี 2009 นะครับรถสภาพสมบูรณ์สุดๆ ใครสนใจหาใช้งานนะครับ ผ่อน 4,000 ต้นๆ ผ่อนได้ 6 ปี 179,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 2004 ออโต้เบนซินนะครับ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ปี 2009 สภาพโดยรวมคือสวยพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอนขับใช้งานได้ทั่วไทย รถสภาพสมบูรณ์ภายในก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ พร้อมสำหรับสมาชิกที่สนใจและกำลังหา Honda CRV โดยรวมสวยสภาพพร้อมใช้เบาะคนขับจะปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ารถได้สวยได้สภาพนะครับ ไมล์ประมาณ 230,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2009 จนปัจจุบันถือว่าใช้น้อยนะครับ ใครลองสนใจมาชมได้ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมีบริการจัดส่งทั่วไทย จับจองกันได้ทันทีนะครับ สภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ กับรถครอบครัว SUV เครื่อง 2004 ออโต้ขับภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เป็นออโต้ขับ 4 นะครับ รถสวยๆปี 2009 ตัวท็อปเลยนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับ ใครถูกใจนะครับ รีบพิจารณาจับจองได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ เครดิตดีออกรถได้นะครับ ผ่อน 4,000 ต้นๆ ผ่อน 6 ปีเครดิตดีออกรถ 0 บาทนะครับ กับสภาพและราคาถ้าท่านชอบและท่านสนใจที่สำคัญถ้าท่านเข้าใจนะครับ ผมคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ จัดส่งทั่วไทยสภาพแบบนี้ขับได้ทั่วไทย ขับส่งให้เลยครับ 179,000 บาท ผ่อน 4,000 ต้นๆ จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมของสมาชิกนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ กว้างนั่งสบายมีพื้นที่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สนใจชมได้เลยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพรถเราอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ต้องรีบพิจารณานะครับ โทรได้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ พร้อมขับ ขออภัยพร้อมขายนะครับ โทรมาได้เลยครับ เพราะว่าผมลงรถตอนกลางคืนนะครับ ถ้าใครพลาดไปก็อาจจะหลุดไปเลยนะครับ ก็ลองชมเช็คทดลองขับด้วยตัวเอง หรือถ้าท่านคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น และถ้าท่านติดตามช่องของผมอยู่นะครับ กล้าการันตีเลยว่าจะส่งทั่วไทย พร้อมขับพร้อมขาย คัดรถสวยมาฝากนะครับ รถจริงๆแล้วในเต็นท์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ ผมจะคัดที่สวยและสมบูรณ์มาลงเท่านั้นนะครับ มีรถที่ไม่ได้ลงก็เยอะนะครับ ฉะนั้นก็ คัดมาแล้วจริงๆนะครับ บอกเลยว่าสวยคุ้มค่ากับสมาชิกแน่นอน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์รูปครบ เอกสารครบ สนใจชมเช็คทดลองขับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพจัดส่งทั่วไทย ภายในเบาะก็มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยกับราคานี้นะครับ แจ่มแน่นอนไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สนใจชมได้เช็คได้ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านหรือที่ทำงานตามลูกค้าสะดวกนัดครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ